พี่จินน์ฝึก DECLINE BARBELL BENCH PRESS 72 kg 158.4 ปอนด์จำนวน 14 ครั้ง DECLINE BARBELL BENCH PRESS เป็นท่าคิงอีกท่าในการฝึกอกล่าง อกล่างเป็นท่าที่อันตรายมาก เพราะว่าหัวขมำหย่อนลงไปทางด้านพื้น ถ้าเราใช้น้ำหนักจำนวนมาก จะต้องมีเพื่อนเป็น spotter หรือ partner คอยดูแลความปลอดภัย ศูนย์กีฬาเฉลิมพระเกียรติ ถนนพุทธบูชา แขวงบางมด เขตทุ่งครุ กรุงเทพมหานคร ครับ